ครับหายครับ ครับขอบคุณครับ มาอีกแต้มนะครับปลาจีนครับผม ทุ่นทำงานนะครับ เป็นอิสระ พอเราตีลงไปในน้ำตะกั่วโอ่งตัวเนี้ยมันจะ ลงไปในท้องน้ำนะครับ แล้วทุ่นมันจะลอยขึ้นมาชน stopper มันจะอยู่อย่างนี้นะครับ ลักษณะการทำงาน ให้เห็นภาพเลยนะครับ มันจะอยู่อย่างนี้นะครับ กราบสวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆที่มีใจรักในการตกปลาทุกๆคนครับ ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง แม็กไทยแลนด์ฟิชชิ่ง ออนทัวร์ นะครับ ครับวันนี้ก็ บรรยากาศก็อาจจะมืดๆหน่อยนะครับ อยู่ห้องนะครับ ไฟไม่ค่อยสว่างอยู่ในห้อง ครับวันนี้จะมา ประกอบชุดสายหน้าตกปลาจีนนะครับ คือทุ่นชุดทุ่นลอยตกปลาจีนนะครับ มีน้าๆหลายท่าน ถามมาใน เฟซบุ๊ก นะครับแม็กประกอบชุดสายหน้าให้ดูหน่อย ครับวันนี้ก็เลยได้ถือโอกาสนะครับ มาประกอบชุดสายหน้าตกปลาจีน เพื่อเป็นแนวทางสำหรับ น้าๆมือใหม่นะครับ ที่อยากจะตกปลาจีนนะครับ คลิปนี้ก็สำหรับ ให้น้าๆมือใหม่เพื่อเป็นแนวทางนะครับสำหรับ น้าๆหลายท่านตกเป็นอยู่แล้วก็น่าจะ ทำเป็นอยู่แล้วครับ ก็น่าจะรู้กันครับสำหรับวันนี้นะครับที่ ชุดที่จะประกอบกันก็ เป็นชุดที่ผมใช้อยู่ประจำนะครับ เป็น ที่ประกอบใช้อยู่ประจำ บางทีก็อาจจะไม่เหมือนเพื่อนๆพี่ๆน้าๆหลายท่านนะครับ ก็ อาจจะทำไม่เหมือนกันครับ เพราะว่ามีประกอบกันได้หลายรูปแบบนะครับ แต่ส่วนที่จะมาทำในวันนี้ก็จะเป็นที่ผมใช้อยู่เลยนะครับ ครับ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับ ท่านผู้ชมนะครับที่เข้ามาใหม่นะครับ เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ ยังไงก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงนะครับ ครับไปดูกันครับว่าอุปกรณ์เรามีอะไรกันบ้างนะครับ ที่เราจะต้องใช้ประกอบชุดสายหน้าในวันนี้กันนะครับ โอเคครับไปดูกันครับ ครับก็อาจจะมืดๆหน่อยนะครับ สำหรับ คลิปในวันนี้นะครับ ยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ แสงสว่างไม่ค่อยเพียงพอครับอยู่ในห้อง ครับมาดูอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้กันนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ สำหรับต่อสายหน้าตกปลาจีนนะครับ อันดับแรกนะครับก็จะเป็นตัวนี้ เป็น stopper นะครับ stopper นะครับลาย stopper เอาไว้เพื่อล็อก ทุ่น ไม่ให้มัน เอาไว้ใส่ในสายเอ็นอย่างนี้นะครับ ไว้ใส่ในสายเอ็นแบบนี้ เวลาทุ่นขึ้นมาก็จะมาชน stopper เพื่อจะให้อยู่ ในระยะ ในระยะที่เรา ตั้ง นะครับ อันดับแรกก็คือ stopper นะครับ ต่อมาก็จะเป็นตะกั่วโอ่งนะครับ ตะกั่วโอ่งก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ แล้วก็เป็นตะกั่ว ธรรมดานะครับ ส่วนแตกต่าง ตะกั่วโอ่งรูค่อนข้างที่จะใหญ่นะครับหรือว่าเป็นตะกั่ววงก็ได้นะครับ อันนี้น้ำหนักที่ผมใช้อยู่สี่สิบกรัมนะครับ แล้วก็ทุ่นทุ่นลอยนะครับค่อนข้างที่ใหญ่เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เป็นทุ่น แล้วก็ เป็นลูกปัดนะครับ ลูกปัดแล้วก็ ตัวนี้เป็นลูกหมุนนะครับลูกหมุน snap เป็นกริปนะครับนี่ผมใส่ในซอง ตัวเบ็ดไว้นะครับตัวซองมันหาย ก็ ส่วนต่อมาก็เป็นตะกร้อนะครับเป็นตะกร้อที่เรา ใช้ตกกันนะครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ลักษณะอย่างนี้ จะเป็นทางมานะครับ เพราะว่าเราตกปลาจีน มันจะลอยอยู่อย่างนี้นะครับ คือการตกปลาจีนนี่ไม่ต้องไม่ต้องใส่เม็ดโฟมนะครับคือปั้นเหยื่อแล้วก็เอาตัวเบ็ด ปักลงไปในตะกร้อได้เลยครับต้องปักทุกตัวนะครับเวลาเราตี สายมันจะได้ไม่พันกันนะครับ แล้วก็ขนาดตัวเบ็ดนะครับที่ผมใช้เนี่ย เป็นจีนุเบอร์หกนะครับ จีนุเบอร์หกนะครับกำลังเหมาะตัวเล็กตัวใหญ่ก็ เอาอยู่ครับประมาณกลางๆนะครับ เป็นจีนุจะเบาแล้วก็แนะนำเป็นจีนุนะครับมันจะเบาแล้วก็ คมค่อนข้างจะที่จะเฉียบนะครับ หรือว่า เป็นตะกร้อลักษณะนี้ก็ได้นะครับ นำมาผูกเองนะครับ ถ้าแบบนี้ แบบฝั่งนี้ ค่อนข้างที่จะราคาแพงพอสมควรนะครับตัวนี้ผมซื้อมาน่าจะสี่สิบบาทนะถ้าจะไม่ผิดอันนี้แค่ลูกละสิบบาทนะครับซื้อแบบนี้ก็ได้นะครับใช้ได้เหมือนกันนะครับ เราก็มัด ระยะ ที่เราใช้ให้ตัวเบ็ดมาถึงตูดตะกร้อพอดีนะครับ ประมาณนี้นะครับถึงตูดตะกร้อ แล้วก็ ก็มีประมาณนี้นะครับมีครีมมี คัตเตอร์มีไฟแช็กประมาณนี้ครับ ครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ วิธีประกอบ ครับมาครับเข้าสู่ขั้นตอนการประกอบแล้วนะครับ อันนี้คือสาย ที่อยู่ในรอกเรานะครับสายหลักเราครับสายเมนนะครับ จะเป็นประมาณนี้นะครับ อันดับแรกนะครับ นำ stopper นะครับ stopper มันก็จะมีรูอยู่ นะครับแล้วก็ใช้สายหลักของเรา สอดเข้าไปตรง ตรงในห่วงของ stopper นะครับแล้วก็ พับ พับสาย ตรงนี้นะครับเราก็ลูดลูด stopper ลูดเข้ามาใน ในสาย หลักของเรานะครับตัวนี้ ใช้คีมนะครับเพราะว่าที่ดึงมันหลุดนะครับ ก็ลูดเข้ามาครับ นี่นะครับ มันจะอยู่อย่างนี้นะครับ ที่แรก ก็ลูดปุ๊บ มันก็จะเข้ามาอยู่ในสายของเราแล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวเป็นตัวที่ล็อกทุ่นนะครับ แต่ผมใส่ไปแล้วตัวหนึ่งนะครับ ใส่ไปแล้วตัวหนึ่ง คือแนะนำให้ใส่ ใส่สองตัวนะครับเพื่อ ทุ่นเราจะได้อยู่กับที่ถ้ามันไม่แน่น เราก็ใส่สามตัวได้นะครับเพื่อ เพื่อจะล็อกให้ทุ่นอยู่ในระยะที่เราต้องการนะครับ อันดับแรกนะครับ คือสายนี้มันเป็นสายใหญ่นะครับปกติ ส่วนมากจะใช้อยู่สักประมาณยี่สิบปอนด์หรือเต็มที่ก็ ยี่สิบห้าปอนด์แล้วแต่ไซส์ปลานะครับตัวนี้มันเป็นสายที่ผมตกหน้าดิน ไม่ได้เอาออกครับตัวนี้สี่สิบปอนด์มันก็เลยใส่ยากหน่อยผมเลยใส่มาก่อนใส่ไว้ตัวหนึ่งนะครับ เป็นแบบเดียวกันก็ได้นะครับแต่ตัวนี้มันใส่ง่ายกว่า ตัวสีน้ำปูเนี่ยผมเลยมาใส่ที่หลัง โอเคครับอันดับแรกคือใส่ stopper เข้าไปในสายนะครับ แล้วก็ อันดับที่สองนะครับใส่เป็นตะกั่วโอ่งนะครับ ตะกั่วโอ่งตัวนี้อยู่สี่สิบห้ากรัมผมใช้นะครับ ก็ใส่เข้าไป ตะกั่วโอ่งเนี่ยมันจะเป็นตัวถ่วงมันจะวิ่งผ่านตัว stopper ได้นะครับมันจะเป็นอิสระ ตัวนี้จะเป็นตัวถ่วงเลยครับตัวนี้คือสำคัญเลยครับ มันจะเป็นตัวถ่วงของทุ่นเราไม่ให้ทุ่นเรา พัดไปจุดอื่นนะครับ บางที จุดที่เราต้องการ ที่ฝูงปลาเขาอยู่ แล้วก็ เพื่อจะไม่ไปพันกับเบ็ดคนอื่นด้วยนะครับ ใส่ตะกั่วโอ่งเข้าไปแล้วอันดับที่สองก็ใส่ทุ่นลอยเลยครับ ทุ่นลอยเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับ ทุ่นมันก็จะ มาล็อกอยู่กับ stopper มันก็ จะอยู่ประมาณนี้นะครับ มันก็จะมาชนกับ stopper ลักษณะนี้ครับ แล้วก็ส่วนต่อมานะครับ ใส่ตะกั่วธรรมดานะครับ ก็ลูกปัดนะครับ ท้ายสุดเลยครับ ลูกปัด แล้วก็ กิ๊บลูกหมุนนะครับ ไปเดี๋ยวเอา คัตเตอร์แป๊บหนึ่งนะครับ นี่มันเป็น กิ๊บลูกหมุนแล้วก็ มัด มัดได้เลยครับ ส่วนเงื่อนแล้วแต่ท่านผู้ชม ถนัดเลยครับ ผมก็จะมัดอย่างนี้นะครับ สองรอบนะครับ ม้วนเข้ามาสองรอบ แล้วก็ เอาสอดเข้าไปในรู รูของลูกหมุนนะครับ แล้วก็ดึงมาเหมือน เหมือนผูกเงื่อนตายนะครับ ให้ปากดึง แล้วก็ผมก็จะ มัดอย่างนี้อีก แล้วแต่ถนัดเลยนะครับ ผมชอบแบบนี้ครับ ว่ามัน ง่ายแล้วก็ ไม่ค่อยรูดนะครับ ตรงนี้มัดหลายๆรอบได้ ก็ดึงเช็ค แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้วครับ นี่ครับ หน้าตา ของทุ่นลอยเรา ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ก็จะออกมาเป็นอย่างนี้ หลักการทำงานของแบบนี้นะครับ ของ ชุดทุ่นของเรานะครับ มันก็จะ ตะกั่วโอ่งตรงนี้ ตัวนี้นะครับ เวลาเราตกลงไปตีลงไปนะครับ มันก็จะไปตกอยู่ท้องน้ำนะครับ หรือว่าพื้นของบ่อนะครับ มันก็จะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะครับ อยู่ลักษณะอย่างนี้ ทุ่นก็จะวิ่งขึ้นมาชน ชน stopper ตัวนี้ก็คือ stopper ตัวนี้ก็จะ ดึงไว้ลังไว้นะครับ ตัวนี้จะนอนอยู่ท้องน้ำ ตะกั่วตัวนี้ก็ เป็นตัวดึงให้ทุ่นเรามัน มันตั้งนะครับ ถ้า ถ้าไม่มีตะกั่วตัวเนี้ย ทุ่นเราจะนอนอยู่อย่างนี้นะครับ เพราะน้ำหนักของตะกั่ว เอ้ย ตะกร้อของเรามันก็จะ ไม่หนักพอที่จะดึง ดึง ทุ่นตัวนี้ให้มันตั้งได้นะ เพราะนานๆไปเพราะเหยื่อมันปลามันกินเหยื่อมัน เริ่มหลุดลุ่ยออกมันก็จะเบามันก็จะไม่ตั้งนะครับ ถ้าเรามีตะกั่วตรงนี้มันก็จะ ดึง ดึงชุดทุ่นของเรานะครับ ให้มันตั้ง มันก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ ลักษณะตัวนี้ก็จะนอนอยู่ ท้องบ่อ ตัวนี้มันก็จะลอยอยู่อย่างนี้นะครับ นี่ก็เป็นอันเสร็จแล้วครับ แล้วก็ ตะกร้อเราก็เกี่ยวตรงนี้ได้เลย ก็จะประมาณนี้นะครับ ง่ายๆครับ บางคนก็ อาจจะเป็น อีกทุ่นอีกแบบหนึ่งเอามาเกี่ยว ก็แล้วแต่ถนัดนะครับ แต่ใช้อย่างนี้ ผมว่ามันตีไกลดีนะครับ ประกอบให้มันเป็นชุดอย่างนี้ ถ้าแบบเกี่ยวมันจะต้านลมนะครับ แต่แบบนั้นก็ง่ายครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ กรอบ ตะกร้อ เข้าไปพร้อมตกเลยนะครับ นี่คือประกอบให้ดูเฉยๆนะครับ ก็จะอยู่แบบนี้ครับ อย่างนี้ครับ เวลามันอยู่ในน้ำนะครับ ตัวนี้ก็จะนอนอยู่ พื้นดิน ก็จะประมาณนี้นะครับ ตัวเบ็ดเราไม่ต้องเกี่ยวเม็ดโฟมนะครับ เวลาปลามากินก็จะ เพราะเหยื่อเรามันลอยอยู่กลางน้ำไม่ได้นอนอยู่กับพื้นดินนะครับ มันก็จะมาเล็มเล็มเล็มด้านล่างนี่ครับ ก็โดนตัวเบ็ดนะครับ ครับโอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ได้ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ยังไงก็ ฝากท่านผู้ชมนะครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ยังไงก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอล่ำลากันไปแต่เพียงเท่านี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงร่ำๆรวยๆยิ่งขึ้นไป แล้วก็ตกปลาอย่างมีความสุข กันทุกๆคนครับ สุขภาพแข็งแรงครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ